รีวิวใช้จริง สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว รองเท้าฟุตซอล ของ Mizuno ครับ อันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปอยู่นะ คือ Morelia Sala Elite In In ก็คือ Indoor นะครับ ตัวนี้เป็นหนังจิงโจ้แท้ ก็จะเหมาะกับคนหน้าเท้ากว้างพอสมควรนะครับ เพราะว่ารุ่นของที่เป็นฟุตซอลเนี่ย เขาจะไม่มีรุ่นที่เป็น Wide หรือ Super Wide เหมือน รองเท้าสตั๊ด FG ปกติ ผมก็เลยตามหารุ่นที่ลองแล้วรู้สึกว่าตัวหน้าเท้าว่าใส่สบาย ก็ได้รุ่นนี้มาคือ Morelia แต่ว่าต้องเป็นรุ่นนี้นะฮะ ที่เป็น Sala Elite In นี่ครับ ตัวด้านหน้าจะเป็นหนังจิงโจ้นะ ตัวพื้นข้างล่างก็จะเป็นพื้นตัว ยางที่ใช้สำหรับ พื้น สำหรับฟุตซอลนะครับ พวกพื้นปูนหรือพื้นปาเก้ต่างๆ สวยมาก คือสีดำล้วนนี่คือแบบดำจริงๆ ดำทุกส่วนเลยฮะ เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียม ตัวพื้นก็คือทำจากยาง ที่เป็นยางลักษณะของความยืดหยุ่นสูง แล้วก็มีความทนทานนะครับ เพราะว่ามันต้อง เสียดสีกับพื้นเยอะนะ แต่ก็ยังให้ความนุ่มนวลอยู่นะฮะ อันนี้คือที่ ฟังก์ชันที่เขาบอกไว้ น้ำหนักเบานะครับ น่าจะประมาณ2ขีดนิดๆ แล้วก็มีส่วนที่ช่วย support อะไรต่างๆได้ดี นี่ฮะพื้น เป็นยางสำหรับยึดเกาะเลย ทิศทางก็จะนะฮะ จะเป็นรัศมีออกไป ตามตำแหน่งของเท้าและการเคลื่อนไหว หลายทิศทาง แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะ ไม่ได้ทำให้พื้นเป็นรอยด้วยนะฮะรุ่นนี้ เหมาะสำหรับใครก็คือเหมาะสำหรับคนที่ เล่นฟุตซอล บ่อยเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นตัว ที่เป็นตัวท็อปหรือมีความโปรบางอย่าง พอสมควรนะฮะ หนังจิงโจ้เนี่ยก็คือด้านหน้าก็จะคือแค่ส่วนหน้านะ มันไม่ใช่ทั้งอัน เพราะด้านอื่นก็เป็นหนังสังเคราะห์แล้ว หนังสังเคราะห์ประมาณ 70% ส่วนหน้าก็คือประมาณ 30% เนี่ยเป็นจิงโจ้ สวยนะครับ ตัวเชือกก็สีดำเห็นไหม ตัวลิ้นก็สีดำ จริงๆก็มีหลายสี เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามีสีอะไรบ้าง แต่ว่าผมรู้สึกว่าสีดำคือเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยดี รุ่นนี้ผลิตที่เวียดนามนะครับ ของ Mizuno จะมีบางรุ่นที่ Made in Japan เลย ก็นั้นก็ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีก นี่ฮะ ตัวหนังที่เป็นด้านหน้าที่เป็นหนังจิงโจ้ก็จะมีความนุ่มนะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นหนังนะ อย่างที่เรารู้ว่าเดี๋ยวเขาก็จะยืดอีก เพราะฉะนั้นพอยิ่งใส่ไปมันก็ จะไม่บีบเท้าอ่ะ มันก็จะยิ่งขยาย เพราะฉะนั้นคนหน้ากว้างก็คือใส่แล้วโอเค ผมก็ลองมาหลายรุ่นนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยรุ่นนี้ใส่สบาย เอาจากความรู้สึกตอนไปใส่เลย แม้ของ Mizuno เองก็มีหลายรุ่น ผมใส่บางรุ่นมันก็บีบนะครับ แต่รุ่นนี้ใส่รู้สึกโอเค แม้จะไม่ใช่รุ่นหน้ากว้าง แต่ว่ามันก็กว้างพอสมควร กว้างพอที่จะใส่แล้วรู้สึกสบาย คือถ้าเป็น Mizuno แบบเป็นรองเท้าสตั๊ดนะ ผมต้องใช้ Super Wide ที่เป็น 4E ถึงจะใส่แล้วสบาย แต่ตัวนี้โอเค ผมไปลองของยี่ห้ออื่นมาด้วยนะฮะ พวก แพนอะไรเงี้ยที่เป็นหน้ากว้างอะไรต่างๆ ก็ feeling มันอาจจะยังไม่ได้นะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ราคามันก็ต่างกันด้วยแหละ เพราะอันนี้มันเป็นลักษณะของ ค่อนข้างจะ high quality นิดนึง เพราะบางทีที่เป็นแบรนด์อื่นที่เป็นหนังมันอาจจะเป็นลักษณะของหนังวัวนะ ราคามันก็เลยอาจจะไม่ได้เท่ากับหนังจิงโจ้ นี่ครับ ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวจะลอง เคลื่อนไหว แล้วก็ ลองเล่นให้ดูเลย การเลี้ยงการส่งการเตะอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าใส่แล้วก็ เนี่ยแค่ movement การวิ่งก็รู้สึกสบายเท้า มันมีความนุ่มอยู่นะ ตัวรองเท้า แต่บางรุ่นที่เป็นพวก Morelia Club อะไรพวกนี้อาจจะนุ่มกว่านี้ เพราะว่ามันมีบุเป็น เหมือนบุที่มันหนา แล้วก็ ตัวข้างนอกก็จะเป็นลักษณะของผ้าหรืออะไรเงี้ยมากกว่า แต่มันไม่จำเป็นต้องนุ่มขนาดนั้น มันต้องมีความแน่นด้วย เพราะอันนี้เขาบอกว่าเป็น barefoot feeling คือให้รู้สึกเหมือนแบบ เท้าเปล่า เหมือนไม่ได้ใส่ แต่จริงมันคือใส่อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็สัมผัสกับทุกอย่างที่เป็น เหมือนเราสัมผัส กับลูกบอลโดยตรงอะไรเงี้ย ไม่เจ็บเท้าเลยครับ ความรู้สึกแรกคือสบายเท้า กระชับพอสมควร ตัวพื้นการยึดเกาะอะไรต่างๆก็โอเค หนึบแน่น การวิ่งการเปลี่ยนทิศทางนะครับ ตัวด้านข้างด้านในอะไรเงี้ยก็ โอเค ไม่ลื่นนะ คือไม่ฉลับไม่อะไรเงี้ยเวลาบอลมาโดน ก็เดี๋ยวลองเลี้ยงบอลด้วย ด้านในด้านนอก เพราะมันต้องใช้หลายส่วนเนาะ ด้วยความเป็น Futsal อาจจะต้องมีการคลึงการ เหยียบการอะไรเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ตัวพื้นเนี่ยรองรับได้ดีเลย องศามันโอเคนะ องศานี้ก็สำคัญนะครับ คือถ้ามันแบนไปเลยอะไรการ movement อาจจะไม่ smooth เท่าไหร่ อันนี้มันจะมี curve ออกด้านข้างในทุกทิศทางด้วย ก็ลื่นไหลแล้วก็จะมีความหนักแน่นนะตอนลงน้ำหนัก ก็ยิงมันอ่ะ ยิงมัน ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากโมนาซิด้ามากนะ แต่ว่ามันจะ ผมรู้สึกมันนุ่มกว่าอีกว่ะ ไอตัวรองเท้าที่เป็น ที่มันหุ้มเท้าอยู่อะ เวลาเตะมันรู้สึกนุ่มกว่า นะฮะ เวลายิง ไซโป้งไซก้อยอะไรเงี้ยโอเคได้ทุกทิศทาง การชิปดีเลยครับ คือเตะสนุกอะเอาจริงๆเตะสนุก แล้วควบคุมทิศทางได้ดีนะ ก็ถือว่าแบบ ไม่ work เลยคือหนึ่งคือใส่สบาย สองคือมันให้ feeling แบบเต็มเต็มเท้าดีอะแต่ก็จะมีความนุ่มอยู่ด้วยนะ แล้วก็เวลาเตะบอลอะไรเงี้ยมันมีความหนักแน่น มันควบคุมทิศทางได้ดี ตัวพื้นในการคลึงบอลการอะไรก็ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด ค่อนข้างจะหนึบแน่นอยู่ วิ่งเปลี่ยนทิศทางโอเค support แรงกระแทกได้ดี ข้อเสียเหรอ ข้อเสียก็ มันโอเคนะ แต่ว่าข้อเสียคืออะไร ราคาหรือเปล่า <laughs> คือถ้าเกิดเทียบแบบบางรุ่นมันมีพันกว่าบาท 2,000 อะไรเงี้ย แต่อันนี้ มันข้ามไป 4-5,000 ไง มันก็จะมีราคานิดนึง นี่ฮะ สีดำ สวยมาก มีสีนี้ด้วยที่เป็นสีขาวแล้วก็ลายฟ้า บางสีก็ไม่มีแล้วนะ อย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ยก็ เหมือนเห็นในออนไลน์อยู่นะ เดี๋ยวคุณลองเข้าไปดูในลิงก์ คุณเข้าไปดูว่ามีสีอะไรเหลือบ้าง พยายามดูร้านที่น่าเชื่อถือที่เป็นของแท้นะครับ ก็โอเคสำหรับคนที่กำลังมองหารองเท้าฟุตซอลดีๆ มันมีเยอะมากเลยนะ แต่ว่ารุ่นที่เป็นหน้าเท้ากว้างอะแทบไม่มีเลย รุ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าใส่แล้วยังตอบโจทย์ความเป็นหน้าเท้ากว้างอยู่และใส่สบาย แต่ข้อเสียคืออันนั้นน่ะ ราคามันอาจจะแบบ แพงขึ้นมานิดนึง เพราะเป็นหนังจิงโจ้ไง ก็เพราะหนังจิงโจ้มันก็เลยเหมาะกับหน้าเท้ากว้างด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลย <laughs> มีเหตุผลซึ่งกันและกันนั่นแหละ มันก็แอบเป็นรุ่นท็อปนิดนึงราคามันก็เลยโดดไป แต่ถามว่าคุ้มไหมสำหรับถ้าเกิดซื้อมาแล้วใส่แล้วซ้อมบ่อย มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการเจ็บเท้าการบีบเท้า ซึ่งมันก็ ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะไปซื้อถูกกว่าพันสองพันแต่แบบมันเจ็บอะ ก็เพจรีวิวใช้จริงขอบคุณมากนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจที่ผมใช้จริงๆเดี๋ยวมาแชร์กันไว้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากซับด้วย